สวัสดีค่ะ อย่าตกใจที่ทำไมวันนี้ซ่ายืนอยู่คนเดียว พี่แอดยังอยู่กับเราค่ะ แต่คราวนี้เนี่ยซ่าส่งพี่แอดไปซื้อวัตถุดิบพิเศษ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตมากในหมู่คนที่ดูแลสุขภาพกันอยู่ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ย นี่เลย ต้นอ่อนทานตะวันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่
โอ้เดี๋ยวนี้ต้องมีป้ายอะไรบอกต้านแก่อะไรอย่างนี้เลยเหรอฮะ
อ๋อ <chuckles>
เออ
คุณสมบัติมันเยอะอะค่ะมีประโยชน์มากเลยค่ะ
เหรอฮะ มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ ต้นอ่อนทานตะวัน
ก็มีทั้งวิตามิน แล้วก็มีสารที่ต้านอนุมูลอิสระอะค่ะ แล้วก็ช่วยในระบบย่อยขับถ่ายได้ดี
เหรอ
เพราะมีเส้นใยเยอะ
อืม ครับ มีเส้นใยเยอะขับถ่ายดี อันนี้เป็นคุณสมบัติของผักอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
มันคือต้นอ่อนของทานตะวัน
เมล็ดทานตะวันค่ะ
อ๋อ เหมือนเป็นเมล็ดที่เราเพิ่งงอกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับถั่วงอกอะค่ะ
อืม ครับ อย่างพี่นี่ก็รับประทานประจำไหม
เออ ชอบมากเลย <chuckles>
ชอบมากใช่ไหมฮะ
ใส่สลัดก็ได้นะคะเอาไปยำก็ได้
เหรอฮะ
ไปผัดน้ำมันก็ได้
อ๋อ ฮะ แล้วที่คนเขาหันมาใส่ใจสุขภาพเขาถามถึงเยอะไหมฮะว่าเออหรือหรือ
เยอะค่ะ ตอนนี้เป็นที่นิยมมาก
เป็นที่นิยมแล้วใช่ไหมจะไม่แปลกใจแล้วถ้าเห็นอย่างนี้ขายอยู่ใช่ไหมฮะเอาไปใส่สลัดได้
ใช่ <chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ ใส่สลัดได้ เอาไปทำเป็นส้มตำแทนเส้นมะละกอก็ได้
อ๋อใส่ส้มตำแทนเส้นมะละกอเลยได้
ค่ะ
เอาไปผัดได้ไหมฮะมัน
ใช่ค่ะ ได้ค่ะผัดไฟแดงอะค่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
แป๊บเดียว
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ผัดไฟแดงได้หรือใส่เนื้อสัตว์ใส่อะไรก็ได้อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ ได้
อืมแสดงว่าเดี๋ยวนี้คนก็ใส่ใจสุขภาพหันมาหาพวกผักผลไม้อะไรที่ดีต่อร่างกายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเออเขาต้องดูว่าออร์แกนิกไหมเป็นเกษตรอินทรีย์ไหม
ใช่
ใส่ปุ๋ยเคมีไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เราจะดูไงครับว่าอันไหนเนี่ยที่ปลอดสารพิษไม่มีเคมีนะดูไงฮะยากไหมฮะ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นประมาณป้าย คิว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีการตรวจ
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
สังเกตจากผักว่ามีรูนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อา
แบบพวกแมลงกิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าใส่สารเคมีแมลงจะไม่แตะเลยใบสวยใช่ไหมเราเลือกใบที่ไม่สวยหน่อย
ใช่ๆ ใช่ <chuckles> แต่มันก็ไม่เชิงอะค่ะ
อืม
มันคือบางทีไอ้ใบที่ไม่สวยเราก็มาตัดแต่งออกบ้าง
อ๋อ
อย่างเใช่
งั้นเราจะเลือกไงจะได้มั่นใจว่าเออหรือว่าเอาไปทำรับประทานยังไงเพื่อจะดูว่าเออให้สารพิษมันน้อยที่สุดเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็เอาไปล้างใช้พวกด่างทับทิมบ้างใช้น้ำยาล้างผักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ฮะ ครับแช่ไว้นานๆหน่อยอะไรงั้นใช่ไหมฮะก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ด้วย
ใช่ ค่ะได้ ใช่ <chuckles>
คืออย่าอุ๊ยนี่ปลอดสารพิษเราเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปถึงทำปรุงอาหารเลยมันก็
แต่ส่วนใหญ่ก็คนขายอะค่ะ ก็คือจะบอก
ครับ อ๋อเหรอ
ก็ ก็ไม่ ไม่โกหกอะค่ะ คือบอกตามตรงใช่
เหรอ งั้นร้านนี้บอกตามตรงนะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยถ้ากลัวมากๆครับกลัวสารพิษเนี่ยทำไงดีฮะ
อ๋อ ก็ปลูกรับประทานเองก็ได้ค่ะ อย่างต้นอ่อนทานตะวันนี่ก็ปลูกเองได้ค่ะ
ฮะ
เจ็ดวันก็ทานได้แล้วค่ะ
เหรอ เจ็ดวันเองเหรอครับมันไม่ต้องปลูกเป็นทานตะวันเป็นไร่เป็นฟาร์มแล้วก็ต้อง
ค่ะ อ๋อไม่ต้องอะค่ะแค่ตะกร้าเล็ก
เหรอ
ๆ ก็ทานได้แล้ว
เหรอฮะ
อืม
เจ็ดวันเองด้วยนะ
ใช่ค่ะ เจ็ด วันก็ทานได้
โหเยี่ยมเลย ดีครับงั้นเดี๋ยวเราไปบุกฟาร์มต้นอ่อนทานตะวันกันเลย ต้นอ่อนทานตะวันถือเป็นพืชที่กำลังนิยมอยู่ในตอนนี้ครับนอกจากจะมีรสชาติหวานกรอบคุณค่าทางโภชนาการก็มีอยู่มาก วันนี้รายการของเราจึงอยากแนะนำวิธีปลูกต้นอ่อนทานตะวันครับซึ่งมีวิธีการปลูกที่ง่ายประหยัดค่าใช้จ่ายและใช้อุปกรณ์ไม่มาก สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมคือภาชนะสำหรับเพาะเมล็ด ซึ่งเราเลือกใช้ขวดน้ำพลาสติก ด้านบนของขวดน้ำเราจะตัดตามแนวยาวของขวดเพื่อใช้บรรจุดินโดยจะเจาะรูเล็กๆประมาณ สิบถึงสิบห้า รูใต้ขวดน้ำ ขั้นตอนต่อไปเราต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ต้นอ่อนทานตะวัน ให้เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ไม่เคลือบยาฆ่าแมลง หลังจากนั้นนำเมล็ดพันธุ์มาล้างทำความสะอาดแล้วแช่เมล็ดทานตะวันในน้ำอย่างน้อย แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง หลังจากนั้นเทน้ำทิ้ง แล้วนำผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆมาห่อเมล็ดทานตะวันไว้ ขั้นตอนนี้เราจะบ่มเมล็ดทานตะวันทิ้งไว้หนึ่งคืนครับ และเมื่อผ่านไปหนึ่งคืนเราจะสังเกตเห็นว่าเมล็ดพันธุ์เริ่มมีขนาดใหญ่และมีรากเล็กๆงอกออกมา หลังจากนั้นนำขุยมะพร้าวมาผสมกับดินร่วนแล้วนำมาใส่ในขวดน้ำพลาสติกที่เตรียมไว้รดน้ำให้ชุ่ม โรยเมล็ดทานตะวันที่แช่น้ำเกลี่ยให้ทั่ว โรยขุยมะพร้าวที่เหลือกลบด้านหน้าเล็กน้อยรดน้ำให้ชุ่มอีกครั้ง นำไปวางไว้ในที่ร่มรดน้ำเช้าเย็น อดใจรอประมาณ หกถึงเจ็ด วันก็สามารถตัดมารับประทานได้ โดยใช้มีดหรือกรรไกรคมๆตัดบริเวณโคนต้นอ่อน ก่อนจะนำมารับประทานก็ควรล้างน้ำสัก สองถึงสาม ครั้งครับแค่นี้เราก็จะได้ต้นอ่อนทานตะวันมาปรุงเป็นอาหารอร่อยๆและยังมั่นใจได้ว่าปราศจากสารเคมีเพราะเราปลูกด้วยตนเองครับ เจ็ดวันมาแล้วครับเจ็ดวันมาแล้ว
โอ้โห อะไรกันคะเนี่ย
อืม
เยอะไปหมดเลยอะ
เนี่ยสี่วันครับอันนี้เจ็ดวันครับและอันนี้ก็วันนี้ครับ
โอ้โห
พร้อมกินอันนี้หั่นมาเรียบร้อยเป็นไงฮะวัตถุดิบที่อยากได้ผมหามาพอไหมอาจารย์ซ้ำจะน้อยไปไหมเนี่ย
พี่ประชดหนูหรือเปล่าคะ
<laughs>
นี่เล่นเอามาทั้งสวนเลยทั้งดงเลย
ก็ไปฟาร์มเข้ามาเลยอ่ะ
<laughs>
จากนั้นเราก็ไปล้างหั่นเรียบร้อยก็จะมาเป็นแบบนี้ฮะ
ค่ะ
ชิมสดๆได้นะครับ
รสชาติเป็นยังไงคะ
อืมกรอบเนี่ยกรอบนะความกรอบ
ใช่ไหม ค่ะ
หวานมีรสหวานนิดด้วยอืม
นั่นคือข้อดีของต้นอ่อนทานตะวันเขาเลย
อร่อย ใช่ครับ
ที่คนตอนนี้นิยมมากฮิตมากเลย
นั่นน่ะสิก็เลยสงสัยว่าทำไมทำไมต้องให้ผมไปตามหา
<laughs>
<laughs> ยอดอ่อนทานตะวันไปตลาดเสร็จต้องไปฟาร์มต่อแล้วมาขนาดนี้
คือหลักๆคืออยากให้พี่อินเทรนด์
แล้วมีประโยชน์อะไรบ้างครับอาจารย์ซ่า
ค่ะ อย่างที่บอกคือเมล็ดต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยก็เป็นผักทางเลือกว่างั้นเถอะทานแทนผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ
อืม อืม
หาซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ค่อนข้างง่ายเลยสมัยนี้นะคะ
ครับจริงๆอ่ะรับประทานสดๆเลยก็ได้เลยเนาะ
ใช่ เพราะรสชาติเขาจะไม่ขมไม่เหม็นนะคะ
โอ้โหอร่อยมากอืม
ส่วนประโยชน์เนี่ยเขาก็บอกมันเป็นเอ่อโปรตีนที่ดีจากพืชนะคะ
อ๋อ
นอกจากนั้นเนี่ยถ้ามาจากทานตะวันแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีแร่ธาตุและวิตามินสูงนั่นเอง
อืม อ๋อฮะ
หลักๆ แล้วก็แน่นอนถ้าเป็นผักก็คือกากใยเยอะ แต่ว่าเอาไปทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง จริง ๆ เนี่ยยอดอ่อนทานตะวันทานได้หลาย ๆ แบบ
ครับ
นะคะ จะทานสด ๆ เป็นสลัดก็ได้นะคะ
อืมอ๋อ
วันนี้เราจะไปดัดแปลงนิดนึง
ครับ
บางคนเอาไปผัดกับไข่ก็ได้เป็นไข่เจียวเอาไปทำส้มตำเป็นดิบก็ได้
อืมฮะ
แต่วันนี้เราจะไปทดแทนผักชนิดหนึ่งในเมนูของเรานั่นเอง
ทำอะไรครับเมนูอะไรครับวันนี้
พระรามลงสง
พระรามลงโอ้โห
ฟังดูโบราณเนาะ
พระรามลงสงนี่ใช่อาหารไทยเก่าเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผักบุ้งนี่พระรามลงสง
ใช่ใช่พระรามเขาก็เอาเป็นว่าผักบุ้งแทนพระราม
สีเขียวๆพระราม
สีเขียวเป็นพระรามเอาไปลงสงก็คือลงในน้ำใช่ไหมคะ
อ่ะ อ๋อ
น้ำของเราในที่นี้ก็คือคล้ายๆน้ำจิ้มสเต๊ะ
อ๋อ
ของเราเป็นรสชาติเข้มข้น
ครับ
เราเอาต้นอ่อนทานตะวันวันนี้ไปแทนผักบุ้ง
ครับ อื
ของเรานั่นเองค่ะ
ม งั้นลงมือทำกันเลยไหมฮะ
ดีเลยค่ะ
อ่ะเครื่องปรุงและวัตถุดิบของพระรามลงสงในแบบฉบับต้นอ่อนทานตะวันวางอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
จะบอกว่าต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยเอามาใช้แทนผักบุ้งเป็นวัตถุดิบทดแทนเนี่ยเหรอฮะ
ค่ะ ทดแทนใช่แล้ว
แล้วอย่างอื่นมีอะไรทดแทนอะไรอีกไหมฮะ
คือวันนี้เนี่ยเราพยายามที่ใช้อาหารทดแทนใช่ไหมคะ
ครับ
ในที่นี้ของเราก็คือเลือกอาหารหรือสับเปลี่ยนอาหารเพื่อลดพลังงาน
ครับ อ๋อ
เพื่อใช้ในการลดน้ำหนักนั่นเอง
งั้นใครที่ควบคุมน้ำหนักอยู่เนี่ย
ค่ะ
แต่อาจจะยังอยากรับประทาน
อืม
อาหารเดิมๆที่เคยก็เปลี่ยนวัตถุดิบ
แค่ดัดแปลงเล็กๆน้อยๆนั่นเอง
ใช่ไหมฮะอ้าว อย่างตัวอย่าง อย่างเช่นผักบุ้งกับต้นอ่อนทานตะวันเนี่ย
ค่ะ
เรา เราสับเปลี่ยนกันแล้ว
ใช่
อย่างอื่นมีอะไรเปลี่ยนอีก อันนี้เส้นอะไรฮะ
เส้นหมี่ข้าวกล้อง
อ๋อ เส้นหมี่ข้าวกล้องด้วย
การพอสังเกตสีใช่แล้ว
สีก็เลยจะเข้มๆ อืม
นั่นเองนะคะต่อไปก็คือนม
ครับ
อันนี้เป็นนมสดใช่ไหมคะเราแทนด้วยกะทิใช่
ปกติกะทินี่ อ๋อ เลือก เลือกนมสดแทนกะทิ
ได้อยู่แล้ว
ครับ
ปกติอาจจะใส่เนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เลือกเป็นเต้าหู้แทน
อืม
แค่นั้นเอง
อ๋อมีโปรตีนเหมือนกัน
เหมือนกันเลยแต่เป็นจากพืชค่ะใช่ใช่
โปรตีนจากถั่วเหลือง อืม เห็ดละฮะ
เห็ดก็ยังเหมือนเดิมก็คือเรามารวมกันรวมกันแทนเนื้อสัตว์นั่นเองค่ะ
ครับ อ๋อ ฮะ ก็ดัดแปลงได้แบบนี้เพื่อให้เหมาะกับการใช้ชีวิตหรือใครจะชอบแบบไหนยังไง
อืมดัดแปลงหรือทดแทนนั่นเองอันนี้คือให้พลังงานลดลง
ครับ อืม แต่ที่แน่ๆคือรสชาติเนี่ยยังต้องอร่อยเหมือนเดิม
เรานั้นเน้นเสมอ
จัดเต็มตลอดนะครับ
ตลอดอ่ะ
อ้าวลงมือทำเลยดีกว่า เริ่มจากอะไรดีครับ
ค่ะ อย่างแรกคือเราอาจจะลวกเส้นกับผักก่อน
จันซ่า อ๋ออ่า
นะคะ
ปกติแล้วต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยใช้เวลาลวกนานไหมครับ
ถ้าเราลวกอะซะว่าแป๊บเดียวเลยอะ
ก็แทบจะ
ก็แทบจะให้เขาโดนความร้อนนิดเดียว
ลงความร้อนนิดนึง จากนั้น
ลวกเส้นของเรานั่นเอง
ลวกเส้นนะฮะเอาละครับ เราได้ต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็เส้นที่สุกแล้วลวกเรียบร้อยจากนั้นครับ
อืมลวกแล้วเรียบร้อย เราหั่นทดแทนเนื้อสัตว์ของเรานั่นเอง
อ๋อ ก็คือเห็ดและเต้าหู้นะ
มีเห็ดออรินจิกับเต้าหู้ค่ะ
งั้นเราหั่น
เราก็หั่นเป็นเฉียงๆเล็กๆ
และก็เต้าหู้นะฮะ
เต้าหู้ใช่ค่ะขั้นตอนต่อไปเลยคือเราจะทำผักทำเห็ดกับเต้าหู้ให้เขาผัดกันนิดหน่อยให้เห็ดเขาสุกบ้าง
เห็ดก่อนดีไหม
เอาเห็ดก่อนดีกว่า
เห็ดก่อน
เพราะว่าใช้เวลานานในการสุกมากกว่า
จารย์ซ่าครับ ทำไมเราถึงควรจะต้องคิดถึงการนำเอาอาหารมาทดแทน วัตถุดิบทดแทนกัน มันเป็นเพราะเหตุผลอะไรฮะ
คือโดยส่วนมากเนี่ยเราเลือกอาหารทดแทนเนื่องจากมีอาการแพ้อาหารอย่างชัดเจน
อ๋อ ในบางท่านใช่ไหมฮะ
ในบางท่านค่ะ
ครับ
อย่างเช่นเด็กทารก
ครับ
อาจจะแพ้นมวัวนะคะ
อ๋อ
สมัยนี้เนี่ยเขาก็บอกก็ทานนมไก่ได้ทดแทนเคยได้ยิน
นมไก่
<laughs> งงงง
มีเหรอ
มีค่ะ เป็นนมที่ทำมาจากไก่ ตรวจติดตามได้ที่โรงพยาบาลศิริราชมีจำหน่ายนะคะใช่ค่ะ
จริงเหรอฮะ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่ตลกใช่ไหม
ไม่เรื่องจริงๆ ไม่ใช่ว่าไก่มีนม <laughs> แต่ว่าเอาไก่เอาไปต้มเอาไปผ่านกรรมวิธีต่างๆ
อ๋อ
อีกตัวอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นใครที่แพ้อาหารชนิดต่างๆ ก็ต้องหาตัวแทนใช่ไหมคะ
ฮะ อ่าใช่
ถ้าคนแพ้ส่วนมากบางทีมีถั่ว เราก็ต้องไปเลือกอาหารอย่างอื่นที่อาจจะไม่ใช่ถั่ว บางทีถั่ว
ครับ
หนึ่งชนิดถั่วลิสงอาจจะไปแพ้ถั่วตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อ๋อฮะ
ก็ต้องเลี่ยงไปเลยอะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกันนะคะอย่าง
อืม ครับด้วยสาเหตุและเหตุผลแบบนี้
ค่ะคือแพ้อาหารนั่นเองแต่ว่าเราก็แค่ดัดแปลงคอนเซปต์ของการทดแทน
เลยต้องหาอาหารทดแทน ครับ อืม ครับก็คือดูว่าอาหารที่เราแพ้เนี่ยมันมีคุณค่าทางอาหารอะไรอยู่
ค่ะ
และถ้ายังต้องการอยู่ก็หาวัตถุดิบอย่างอื่นมา
ทางเลือกใช่ใช่
ทดแทนไป เดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้
วันนั้น <laughs> ต้องระวัง อันนี้พอสุกแล้วก็โอเค
เออ ครับ อ่าเริ่มหอมมากแล้วเห็ด อ่า
ต่อไปก็คือเต้าหู้
เต้าหู้ นิดนึงนะฮะ
เอาน้ำมันเพิ่มกลัวจะติด
ใส่ข้างนอกก่อน โอ้
อันนี้ต้องผัดอย่างทนุถนอมนะคะเพราะเต้าหู้ค่อนข้างเละ
ใช่ครับ อ่า
นะคะ เต้าหู้เขานิ่ม เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เละมาก เราก็ค่อยๆ
ใช่
ให้มีสีนิดหน่อยแค่นั้นเอง
เอาละครับอันสุดท้ายมาแล้ว
โอเค
เต้าหู้เรากรอบเรียบร้อยครับ
สวยงามสีสวยแล้วค่ะ
เห็ดก็เรียบร้อยเต้าหู้อ่าแล้วอะไรต่อฮะ
ค่ะ ต่อไปเราจะทำเครื่องแกงของเขาแล้ว คือซอสหรือว่าน้ำสงนั่นเอง
อ๋อ ที่จะไปราดนี่เอง
ค่ะ
ครับเช่นเคย
เราจุดไฟก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันเลยนะฮะ
ค่ะใส่น้ำมันค่ะ
คราวนี้ก็เป็นการผัดเครื่องแกงแล้วสิครับ
ใช่ค่ะ
เครื่องแกงนี่เป็น
แบบแกงเผ็ดค่ะ
แกงทั่วไปแกงเผ็ดทั่วไป
ค่ะ
อืมให้เริ่มหอมนะ ถ้าเป็นโดยทั่วไปก็ต้องเริ่มเติมกะทิใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เราก็จะผัดให้หอม รอสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
ให้กลิ่นหอมเราถึงจะใส่กะทิ หรือของเราวันนี้เราทดแทนด้วยนมสดนั่นเองนมนี่นะคะ
อืม ครับ
เคล็ดลับก็คือต้องค่อยๆใส่นะคะ
ครับ
อย่าใส่ทีเดียวหมด เพราะว่าถ้าใส่ทีเดียวหมดมันจะเป็นก้อนนะคะ ไม่สวย จากนั้นเราใส่น้ำปลา
น้ำปลา
นอกจากน้ำปลาเราก็มีน้ำตาลด้วย
ครับ
นะคะ โอเค แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย
ครับ
ค่ะ แค่นั้นเอง สุดท้ายเราก็คือจบด้วยถั่วนะคะ
ถั่วลิสงนะฮะ
ถั่วลิสง
คั่วป่น
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยนะครับปิดไฟ
ไปเลยเรียบร้อย
อ่า โอ้โห
ยังเดือดปุดๆสีสวยมาก
ใช่ แล้วก็
กลิ่นได้แน่นอน
หน้าตานี่
คราวนี้ได้วิธีการเสิร์ฟแล้วค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยฮะต้นอ่อนทานตะวันนี่ทุกเพศทุกวัยรับประทานได้ไหมครับ
เพราะว่ามันเป็นต้นอ่อนใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็จะแนะนำว่าคนที่เป็นโรคเกาต์เนี่ยอาจจะทานได้ไม่เยอะ
อ๋อ แล้วก็เห็ด
เห็ดก่อน
นี
นี่คืออย่างนี้ก็สวยละ
่ จากนั้นเราก็จะเอา
น้ำสงของพระราม
น้ำส่ง
ลงให้ท่านเขา
ฮะ
เอ๊ะ นี่มันน้ำพริกหรือเปล่า <laughs> คิดว่ากินขนมจีน
<laughs> เออเออมีความคล้ายนะ อื้อหือหน้าตาดูดีมากเลย
ตื่นเต้นน่ะโอ้โหย
ชิมเลยดีไหม อ่า
มันต้องมีวิธีทาน เขาบอกพระรามลงสงเนี่ย
อ๋อ อ่านยังไงดีครับ
ต้องรวมทุกอย่างไว้ด้วยกันค่ะ ไอ้นี่น้ำพริกเผาเนี่ยสุดท้ายข้างบนแล้วแต่ใจชอบเยอะน้อย
ครับ อ๋อ ฮะ งั้นชิมเลยนะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็เอาเส้นแล้วก็น้ำที่ราดนี่มาก่อนนะ
อืม
โอ้โห พริกเผานิดนึง
พริกเผานิดนึง
ไม่ต้องเสียเวลาคลุกมาก
ไม่ได้ต้องรวมทุกอย่าง
อืม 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 อร่อย
อืม อื้อหือ อร่อยมาก
อร่อยเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ หลังจากลงสงกันอิ่มไปแล้ว
มาก
<laughs> ก็มาดูกันครับว่าเราจะเลือกอาหารหรือวัตถุดิบเพื่อมาปรุงอาหารทดแทนเนี่ยอะไรได้บ้าง แล้วมันจะช่วยทำให้เราได้รับพลังงานน้อยลงไปแค่ไหน คุมน้ำหนักได้ดีอย่างไรบ้าง
ค่ะ
โอ้โหวันนี้วางเยอะเลยนะฮะ
เพียบ
เอาหมวดนี้ก่อนนะครับเห็นมีหลายแก้วเลยนี่คืออะไรบ้างฮะในแต่ละแก้ว
ค่ะ งง อันนี้ถ้าเราจะดัดแปลงหรือลดปริมาณไขมันนะคะ
ครับ
อันนี้หมวดไขมันใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ที่วันนี้เราดัดแปลงกะทิใช่ไหมคะ เราไม่เอากะทิ
แก้วนี้คือกะทิ
ค่ะ
เราไม่ใช้กะทิ
กะทินะ
เราใช้นมสดในวันนี้
มีนมสดหรือนมถั่วเหลืองใช่ไหมคะ
อ๋ออุ๊ย แล้วมันจะช่วยได้เท่าไหร่ในเมื่อมันก็
แน
มันก็ให้พลังงานเห่มือนกันนี
จริ่งเหรอเอามาฟังนะสมมุตินะคะกะทิประมาณหนึ่งร้อยซีซีเนี่ยให้พลังงานอยู่ที่สามร้อยกิโลแคลอรี่นะคะ
จริง ครับ ครับ
ถ้าเทียบกับนมสดแล้วปริมาณเท่ากันเนี่ย
อืม ฮะหนึ่งร้อยซีซี
ให้พลังงานหนึ่งร้อยซีซีเนี่ย
ให้พลังงานเท่าไหร่ฮะถ้านมสด
ห้าสิบกิโลแคลอรี่เอง
หุยน้อยกว่าหกเท่าเลยนะ
ใช่เยอะมากนอกจากพลังงานที่เราลดแล้วเนี่ย
ครับ
ปริมาณไขมันอิ่มตัวเราก็ลดไปด้วย
อืม
เนาะ ฉะนั้นทั้งพลังงานทั้งไขมันไม่ดีเราก็ตัดออกไปซะ
แล้วนี่ฮะน้ำตาลกับหอมหัวใหญ่ไม่เกี่ยวอะไรกันครับใช่ฮะ
งงใช่ไหมคะ <laughs> ปกติความหวานเราก็ได้จากน้ำตาลใช่ไหมคะหรือน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายแดงอะไรก็แล้วแต่
ถูกต้องครับ เออจะยำจะผัดจะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เราต้องใส่ตลอด
ครับ
แต่ทางธรรมชาติแล้วเนี่ยหัวหอมเมื่อไปผัดกับน้ำมันหรือเนยเนี่ยค่ะเขาจะได้กลิ่นแล้วก็รสชาติที่ค่อนข้างหวานซึ่งอาจจะทดแทนปริมาณหรือลดปริมาณน้ำตาลไปได้ด้วย
ครับ อ๋อ โอ้จริงนะ อย่างเช่นการทำซุปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ต้องเติมน้ำตาลก็ได้
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเติมเพราะฉะนั้นหัวหอมหรือแครอทมารวมกันเนี่ยรสชาติจะได้บางทีเนี่ยหวานเหมือนกับน้ำตาล
ครับ ครับหรืออย่างอาหารไทยๆยำอย่างเงี้ยนะ
ได้อยู่
โอ้แต่ฝั่งนี้สิครับ
เยอะเลย
หลายชนิดด้วยอะไรเป็นอะไรฮะ
<laughs> คืออันนี้ในกรณีที่เราอยากจะทดแทนเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะในหมวดหมู่ของโปรตีนนะคะถ้าเราสังเกตอย่างถ้าเป็นเนื้อหมูใช่ไหมคะเขาก็จะมีไขมันที่อยู่รอบๆค่ะ
ครับ ครับ ฮะ อ๋อใช่ขอบขอบนี้มีมันเต็มเลย
อืมส่วนไก่ก็จะเป็นหนังที่อยู่บนไก่นั่นเอง
อืม หรือถ้าเนื้อน่องก็จะมันเยอะกว่า
ใช่
ก็ยังมีมันแทรกอยู่
ส่วนมากก็ยังมีมันถ้าเราอยากจะลดหรือทดแทนเนี่ย
ครับ อืม
เราอาจจะเลือกโปรตีนจากพืชก็ได้
เพราะยังมีโปรตีนแต่ไม่มีไขมัน
ยกตัวอย่างอ่ะอันนี้เต้าหู้เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะเต้าหู้ก็เป็น
อืม ครับ มีโปรตีนจากถั่วเหลือง
จากถั่วเหลืองนะคะเราอาจจะเลือกที่มันไม่ทอดหรือไขมันน้อยหน่อย
อ๋อ
ก็ได้
ครับ
นะคะส่วนทางนี้เนี่ยก็เป็นเห็ดหลากชนิดเลยเลือกได้
เห็ด อืมอย่างนี้มีไขมันไหมฮะ
น้อยมากหรือแทบจะศูนย์เลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นพลังงานน้อยค่ะ
อ๋อโอ้งี้ดีเลย ครับ
แล้วก็อิ่มนานด้วยของพวกนี้อืม
ฝั่งนี้ละฮะ นี่เส้นเลย
ค่ะอันนี้เป็นหมวดหมู่คาร์โบไฮเดรต
ครับ
นะคะโดยปกติเราก็จะเห็นในแบบเป็นสีขาวๆเป็นบะหมี่ที่ขัดสีไปแล้ว
อืมฮะ คือสีสวยเลยขาวจั๊วะ
สีสวยแต่จริงๆแล้วทางเลือกที่ดีเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ยังไม่ขัดสีในรูปแบบข้าวกล้องใช่ไหมคะหรืออันนี้เป็นเส้นหมี่ข้าวกล้องใช
อืม ครับ แล้วมาทำเป็นเส้นใช่ไหมฮะ อ๋อ
่ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสีอาจจะแตกต่างแต่
แน่นอนว่าสีของเส้นออกมามันก็จะไม่ขาวอย่างนี้
ไม่เท่ากัน
แม้จะบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ผมว่าสีธรรมชาติมันยังไงก็ดูดี
ซะว่ามันดูธรรมชาติดูดีอืม
มันก็ไม่จำเป็นนะ ที่จะต้องไปขาวจั๊วนะ
ค่ะ
นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาหลักคิดแบบเนี้ยไปลองคิดพิจารณาการเลือกวัตถุดิบมาปรุงการจะเลือกซื้ออะไรมาทำอาหารหรือบางคนชอบเป็นสลัดแต่สลัดนั้นมันพลังงานน้อยจริงไหม
อืม อ่าถูก
บางทีน้ำสลัดที่ใส่ไปอะไรเงี้ยนะฮะ
พลังงานเยอะกว่าตัวสลัด <laughs> ค่ะ
เออ มันก็ต้องพิจารณากันนิดนึงแค่นี้เราก็สามารถควบคุมอาหารได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าการควบคุมน้ำหนักด้วยตัวเองนั้นก็ต้องใช้การคิดพิจารณาเลือกรับประทานอาหาร
อืม นิดหนึ่งแน่นอนค่ะ
ให้ถูกต้อง อืมวันนี้เราดูแลสุขภาพกันเรียบร้อยแต่หลายท่านที่ชมรายการมาทั้งวันก็อาจจะเนี่ยอยากจะได้จังเลย
อยากชิมจังอยากรู้รสชาติยังไงอะทำยังไงดี
เอ อ ครับ เราพาไปฟาร์มมาเรียบร้อยก็เลยไปขอเมล็ดทานตะวันเนี่ยนะฮะ
อืม โอ้โห
เผื่อใครสนใจจะเอาไป ปลูกเองเจ็ดวันเท่านั้นก็จะเป็นอย่างนี้
อืม ทำง่ายมากเลยจริงๆแล้วค่ะทำไงอ่ะ
ครับ วิธีการรู้ไปแล้วแต่เมล็ดนี้จะได้ยังไงเรามีมาแจกแฟนรายการครับสิบท่านแรกที่ตอบคำถามมาว่าวันนี้เมนูของเราคือเมนูชื่อว่าอะไร และอีกหนึ่งคำถามคือ
ต้นอ่อนทานตะวันที่เราใช้เนี่ย
ครับ
เราทดแทนอะไรผักชนิดไหนในเมนูที่เราทำวันนี้นั่นเอง
อ่า ครับ ฉะนั้นมีสองคำตอบนะครับหนึ่งเมนูอะไรสองต้นอ่อนทานตะวันทดแทนผักอะไรในเมนูนั้น
อืม ค่ะ
ตอบไม่ครบนะครับสิบท่านแรกจะส่งเมล็ดทานตะวันนี้ไปให้ถึงบ้านเลย
อืมแล้วตอบที่ไหนอะคะ
แล้วจากนั้น Facebook ดีกว่าอ่า
อ๋อ Facebook อะไรอะ
เพราะใช้กันเยอะมากนะครับที่เพจของ
ค่ะ
Mahidol Channel นะครับแล้วก็สิบท่านแรกที่ตอบถูกจะส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะครับ
อืมน่าสนใจจัง
อืมส่วนวิธีการว่าจะปลูกไงดูแลยังไงมีอยู่แล้วถ้าไม่ดูตั้งแต่ต้นรายการเดี๋ยวดูย้อนหลังได้สบายมาก
อืม <laughs> ใช่ใช่จริง
ฮะ เอาละดูแลสุขภาพด้วยการรับประทานเรียบร้อยเดี๋ยวไปออกกำลังกายกันต่อกับคุณบวยและอาจารย์ต้นนะครับวันนี้อาจารย์ซ่าและผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การกระโดดสำคัญอย่างไร
เรื่องของการกระโดดหรือการวิ่งเนี่ยถ้าคุณข้อเท้าดีหรืออะไรต่างๆ แทนที่คุณได้ระยะหนึ่งก้าวได้ระยะทางเท่านี้หรือความสูงเท่านี้ คุณสามารถที่ได้มากกว่าคนอื่น
สมมติฝึกการกระโดดเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อ
เอ่อได้เมตรครึ่ง
อ่า
สองเมตรได้ดีขึ้น
ในแง่ของนักกีฬาถ้าเกิดฉันไม่ใช่นักกีฬาฉันเป็นคนปกติอะ
อืม อ่าฮะ นั่นคือในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่ารูปแบบของการออกกำลังกายบางอย่างเนี่ยมันมีเรื่องการกระโดด อ่าลองให้น้องโดดนะอ่าขวาซ้ายนะครับย่อครับ
ไหนบอกว่าแม่เป็นจิงโจ้ไงครับทีม